สวัสดีค่ะ อันนี้กันรอท่าเข้าเขื่อนอันสุดท้ายนะคะเด้อ วันนี้กันออกไปอันแม่น้ำสายใหม่ค่ะ พนักงานเพิ่นบอกให้ผูกเรือแล้วก็ท่า เพราะว่ามันมีเรือใหญ่เข้า เลยก็ต้องท่าเรือใหญ่มาจากฝั่งพุ้นค่ะ ท่าเหิงอยู่นะคะ ประมาณ 45 นาที อันนี้ก็เขื่อนสุดท้ายของวันนี้ค่ะ บรรยากาศรอบๆ เขื่อนนะจ๊ะเด้อ เบิ่งน้ำ เสียงน้ำไหลออกจากเขื่อน มันเอาเขื่อนลงค่ะ มันสิมีเรือล่องออกมาแล้ว เอื้อยก็จั่งได้ล่องเข้าไป ก็ยังเหิงอยู่เด้อค่ะ อันนี้ก็เขื่อนสุดท้ายค่ะ ก่อนจะออกไปสู่เส้นทางสายใหม่เด้อจ้ะเด้อ เฮือทุกบ้านมีความสุขกับมื้อวันใหม่ๆ เนาะค่ะ มาคันผู้ใดมีเวลาก็นำมาล่องเรือกับเอื้อย Tutaphafan กับพี่นาดีกับแฟนเอื้อยก็มาค่ะ ไปด้วยกันค่ะ